สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูปนากับการเรียนการสอนออนไลน์ Thailand 4.0 นะคะ วันนี้คุณครูปนาก็จะมาแนะนำการเข้าร่วมชั้นเรียนในห้องเรียน Google Classroom แบบง่ายๆ สบายๆ นะคะ โดยเข้าเรียนผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ วิธีการง่ายนิดเดียวค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ท่านนะคะไปดาวน์โหลดแอป Google Classroom มาไว้ที่โทรศัพท์มือถือของท่านค่ะ อันนี้เป็นโทรศัพท์ vivo นะคะ เราก็จะไปที่ Play Store ค่ะ เข้าไป Play Store นะคะ แล้วก็ตรงค้นหาค่ะ เราไปพิมพ์คำว่า Google Classroom Google Classroom นะคะ ค้นหาค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะเผอิญว่าเครื่องนี้คุณครูปนาได้ทำการติดตั้งไว้แล้ว แต่ถ้าเป็นท่านยังไม่ได้ติดตั้งตรงนี้จะมีตรงที่เป็นคำว่าอัปเดตนี้นะคะ จะมีคำว่าติดตั้งอยู่ ให้ท่านไปคลิกตรงคำว่าติดตั้งนี้นะคะก็จะรอสักครู่นะคะ เพื่อให้เครื่องทำการติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากทุกท่านนะคะได้ติดตั้งแอป Google Classroom ในโทรศัพท์มือถือแล้วนะคะ เราก็ต้องไปเช็คที่หน้าจอมือถือของเรานะคะว่าแอป Google Classroom เนี่ยอยู่ที่หน้าจอมือถือของเรามีหรือยังนะคะก็ดาวน์โหลดนะคะ จะช้าหรือเร็วนี้อยู่ที่ความเร็วของเน็ตแต่ละท่านนะคะ ตอนนี้ของคุณครูปนาก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมาเช็คที่หน้าจอเลยนะคะเราจะไปหาเลยนะคะ ว่าแอป Google Classroom อยู่ตรงไหนนะคะนี่ไงคะเจอแล้วค่ะแอป Google Classroom นะคะ ก็ จะมาปรากฏนะคะที่จอมือถือของเราค่ะ อันนี้คือแอป Google Classroom นะคะที่ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ค่ะ อันนี้ขั้นตอนที่ 1 เราก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ก็คือดาวน์โหลดแอป Google Classroom ลงโทรศัพท์มือถือค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เราคลิกเข้าไปในห้องเรียน Google Classroom ได้เลยค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะไปเข้าร่วมชั้นเรียนค่ะ ตรงนี้เราเข้ามาแล้วปรากฏว่าใน Google Classroom นี้คุณครูปานานะคะ ได้สร้างห้องเรียนเอาไว้เยอะแยะเลยนะคะ แต่ทีนี้ในฐานะนักเรียนนะคะ ถ้าเราเคยไปลงทะเบียนเรียนวิชาไหนนะคะ หน้าตาก็จะมีรายวิชาปรากฏนะคะ ในหน้าตาห้องเรียน Google Classroom ของท่านนะคะถ้าไม่มีแสดงว่าเรายังไม่ได้เข้าร่วมชั้นเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการเราต้องไปเข้าร่วมชั้นเรียน การเข้าร่วมชั้นเรียนที่คุณครูปนากำลังสอนอยู่นี้ท่านอย่าลืมนะคะ ว่าเราเข้าร่วมชั้นเรียนโดยใช้โทรศัพท์มือถือค่ะ ดังนั้นให้ท่านไปคลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะนี่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีรายการปรากฏขึ้นมานะคะ2รายการค่ะ ก็คือรายการแรกการสร้างชั้นเรียน อันนี้สำหรับคุณครูผู้สอนที่จะไปสร้างชั้นเรียนให้กับนักเรียนนะคะ รายการที่2ค่ะ เข้าร่วมชั้นเรียน อันนี้ก็สำหรับนักเรียนที่จะไปเข้าเรียนแต่ละวิชาค่ะ ดังนั้นเราก็คลิกเข้าร่วมชั้นเรียนค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะคะ ก็จะบอกชื่อเรานะว่าเราจะเข้าร่วมชั้นเรียน ทีนี้เราจะเข้าร่วมชั้นเรียนวิชาอะไรนะคะ เราต้องไปถามเอารหัสประจำวิชาจากคุณครูผู้สอนโดยใช้ห้องเรียน Google Classroom นะคะ แล้วให้เรามาพิมพ์รหัสวิชานะคะ ลงตรงช่องนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นในการเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะ เช่นตรงนี้คุณครูปนานะคะ จะเข้าร่วมชั้นเรียน วิชาภาษาไทยม.1 ค่ะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ เราต้องไปดูรหัสค่ะ วิชาภาษาไทยม.1 รหัสว่าอย่างไรนะคะขออนุญาตออกจากหน้าต่างนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อไปเช็ครหัสค่ะรหัสชั้นเรียนนะคะ วิชาภาษาไทยม.1 ค่ะเราเคยเก็บไว้ตรงไหนค่ะ หรือจะเขียนเอาไว้ก็ได้นะคะ เราก็เข้าไปเช็คค่ะ ภาษาไทยม.1 อันนี้ดูก่อนค่ะ อันนี้คณิตศาสตร์ไม่ใช่ คณิตศาสตร์ม.2 ไม่ใช่ คณิตศาสตร์ม.3 ค่ะภาษาไทยม.1 ตัวนี้ค่ะ อันนี้คือรหัสวิชานะคะ ที่เราจะต้องเอาไปเขียนลงในช่องเข้าร่วมชั้นรหัสชั้นเรียนค่ะ K นี้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กเราต้องดูให้ดีด้วยนะคะ ถ้าพิมพ์ไม่ถูกก็ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมชั้นเรียนได้ค่ะในรหัสนี้นะคะ K นะคะ จะเป็น K ตัวใหญ่นะคะ P เล็ก N เล็ก G เล็ก B เล็ก Y เล็ก แล้วก็ X เล็กนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็กลับไปหน้าชั้นเรียนเราเลยค่ะ ห้องเรียน Google Classroom นะคะเอาเข้าไปอีกรอบหนึ่งค่ะ เมื่อกี้พาเข้าไปแล้วนะคะจำได้ไหมคะ เราก็ไปที่ไหนคะ อันดับแรก ก็ไปที่โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ อันดับแรก แล้วหาแอป Google Classroom นะคะ ซึ่งจะเขียนว่า Classroom นะคะมีไหมคะ สัญลักษณ์จำง่ายๆค่ะ เป็นรูปคนสีขาวแล้วก็มีสีเขียวกรอบสีเหลืองนะคะจะปรากฏให้เห็นนะคะตอนนี้ค่ะท่านเห็นหรือยังคะเราลงไว้แล้วนะคะแต่อาจจะเนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตช้านิดนะคะ ก็เลยค่อยๆเลื่อน slow slow ค่ะเมื่อเข้ามาหน้าต่างนี้แล้วค่ะท่านเห็นหรือยังคะรอนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้เสียงบรรยายและหน้าจอมือถือของเราไม่สัมพันธ์กันเท่าไหร่ค่ะ พอดีว่าเน็ตช้านะคะ เป็นเน็ตประชารัฐค่ะเริ่มโผล่มาแล้วค่ะ เจอแล้วใช่ไหมคะเจอแอป Google Classroom ในโทรศัพท์ของเราแล้วค่ะ เอามือจิ้มลงไปเลยค่ะ จิ้มเพื่อที่จะไปเข้าชั้นเรียนนะคะ ปุ๊บค่ะ เมื่อเราจิ้มเข้าไปนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาค่ะถ้าเห็นวิชาใดที่เราเข้าร่วมแล้วนะคะ เราจะเข้าร่วมเพียงครั้งแรกเท่านั้น ครั้งต่อไปเราสามารถจะคลิกเลือกวิชาที่จะเรียนได้เลยนะคะตรงนี้คุณครูปนานะคะ เป็นคุณครูผู้สอนนะคะ จึงมีวิชาภาษาไทยให้ปรากฏให้เห็นค่ะ แต่ถ้าเป็นท่านนะคะจะไม่มีค่ะ ท่านก็ต้องไปคลิกเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกเข้าร่วมชั้นเรียนค่ะ ไปคลิกเครื่องหมายบวกด้านล่างนะคะ แล้วก็เลือกรายการนะคะ มันจะมีรายการโชว์ขึ้นมา2รายการนะคะ ก็ให้เราคลิกรายการที่2ค่ะ คือเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะ เข้าร่วมชั้นเรียนค่ะ เสร็จค่ะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ ให้เราไปใส่รหัสชั้นเรียนนะคะ ตรงช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่เป็นกรอบช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ใส่รหัสชั้นเรียนนี้ต้องดูอักษรให้ดีนะคะ ว่าเป็นอักษรพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่นะคะที่เราไปดูเมื่อกี้นะคะ เป็น K นะคะ ซึ่งเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ เราก็พิมพ์ลงไปได้เลยค่ะตัว K เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็พิมพ์ K ต่อด้วย P เล็ก N เล็ก G เล็ก B เล็ก Y เล็ก แล้วก็ X เล็กค่ะ เสร็จค่ะ เราพิมพ์เสร็จนะคะ ใส่รหัสชั้นเรียนเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ใส่รหัสชั้นเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ K ใหญ่ P เล็ก N เล็ก G เล็ก B เล็ก Y เล็ก X เล็กนะคะ เช็ครหัสอีกครั้งหนึ่ง ท่านจะเห็นว่ามุมบนค่ะ มีคำว่าเข้าร่วมนะคะ ตรงนี้ก็ให้เราไปคลิกคำว่าเข้าร่วมชั้นเรียนค่ะ เป็นอันว่าเราเข้าร่วมชั้นเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ง่ายๆค่ะ เราก็ออกจากหน้าต่างนี้นะคะ ถ้าเราเข้าร่วมเรียบร้อยมันก็จะลิงก์ไปให้ทันทีเลยค่ะ อันนี้เนื่องจากว่าคุณครูปนาเป็นสมาชิกอยู่แล้วจึงไม่ลิงก์ไปนะคะ แต่ถ้าท่านยังไม่เป็นสมาชิกจะลิงก์ไปที่หน้าวิชานั้นเลยค่ะอันนี้ก็เป็นการสาธิตนะคะ ขั้นตอนการเข้าร่วมชั้นเรียนโดยใช้ Google Classroom แบบง่ายๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูปนาก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ ต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูปนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ